สวัสดีครับผม วันนี้มาตัดดอกเกสรตัวผู้อินทผลัมครับ ของวันที่สองครับผม พามาชมบรรยากาศการเก็บดอกเกสรตัวผู้ต้นอินทผลัมครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆทุกท่านครับผม วันที่สอง เริ่มเก็บครับผม ดอกใหญ่มากๆครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆครับ ดอกเกสรใหญ่มากๆครับ เอาบรรยากาศขั้นตอนการเก็บดอกเกสรมาฝากพี่ๆทุกท่านครับ เก็บเกสรตัวผู้ไว้ผสมกับเกสรตัวเมียครับผม เอาบรรยากาศมาให้พี่ๆครับ เสร็จแล้วครับได้สามดอกเกสรครับผม